น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากันนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าต่อหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อายุยี่สิบหกครับ ต่ออายุยี่สิบ ยี่สิบสองไฟชนะสิบห้าแพ้เจ็ดนะครับในขณะที่ชบาไพรสามสิบหกไฟครับชนะยี่สิบหกแพ้เก้าเสมอหนึ่งครับ ชบาไพรนี่เป็นมวยประเภทสูงยาวนะครับ
สูงยาวนี่แม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเภทเข่านะ ประเภทแข้งซ้ายครับ นักชกจากสุราษฎร์ธานีครับ ชบาไพรสจิตภักดี ส่วนทางด้านมุมแดงครับนี่ สาวเมืองน้ำหอมครับมาริลัวมาร์ค สาวเมืองน้ำหอมครับฝรั่งเศสครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรหนุ่มน้อย พูดถึงค่ายเพชรหนุ่มน้อยนี่ ค่ายใหญ่เลย ยังไม่ได้ไปสัมผัสนะ
เรากำลังติดตามชมป่าตองไฟไนท์นะครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีแปด พฤษภาคมนะครับ ยิงถ่ายทอดสด จากสนามมวยป่าตองนะครับภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุล ย้ำกันอีกครั้งว่าเรามีมวยห้าวันนะครับมวยไทยสี่วันครับเป็น เริ่มจากวันจันทร์ครับศึก พี เค วัน Monday Night นะครับวันอังคาร Tuesday Night พฤหัสบดีป่าตองไฟไนท์ครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็วันเสาร์ Saturday Night นะครับนี่คือมวยไทย ส่วนวันอาทิตย์ก็เป็นป่าตองคอมแบทนะครับเป็นมวย เอ็ม เอ็ม เอ บวก kickboxing นะครับบวกมวยไทย ทั้งห้ารายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ พร้อมทั้ง ท่านโสภณสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านธีรพงษ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับยกที่หนึ่งครับ พิไลวรรณกาญจนะครับสับมือให้ชก รูปร่างนั้นทางฝั่งของชบาไพรนั้นได้ลอยกว่าแล้วครับ
นี่ครับซ้ายครับเป็นมวยแข้งซ้ายครับชบาไพร สาวจากสุราษฎร์ธานีครับ
มาเลลัวขยับ ต่อยกับชบาไพรนี่ต้องกล้าเดินกล้าลุยแล้วครับ ดึงอ่า
พูดถึง ดาวรุ่งนะดาวรุ่งห่วงโซ่นี่วันนี้มาเป็น
พี่เลี้ยง
อ่าพี่เลี้ยงให้กับชบาไพรครับ อ่าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อน เพื่อนสาว
เพื่อนสาว
<laughs>
นี่ครับจังหวะ แต่ซ้ายต่อยซ้ายของชบาไพรนี่ยังไม่เข้าเป้าหรอกครับมารีลัวนั้นแกเห็นแล้วครับ จังหวะดึง พอเตะสูงปั๊บนี่แกฉากออกมาเห็นได้ชัดเลยครับ มารีลัวนี่เคยมาโชว์ฟอร์มที่นี่นะครับชบาไพรก็มาครับอื้อหือจังหวะเตะ ซ้ายและทิ่มด้วยหมัดซ้ายครับเล่นงานเอาชบาไพรนั้นหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับ
อ่าก็บอกว่ามวยหญิงนี่สองนาทีพักสองนาทีครับ อืมก็เลยรวดเร็วหน่อย อ่าสายยังไม่โดนนะครับอืม
โอ้โห รูปร่างนั้นเสียเปรียบเลยครับมารีลัวแต่จังหวะไม่ได้เสียเปรียบเลยครับ เมื่อกี้นี้ดักจังหวะออกซ้ายออกขวาครับ ล็อกในได้อือหือเหน็บด้วยซ้ายครับ
มาทางด้าน ชบาไพรครับ ยังจับจังหวะไม่ได้นะครับ
สูงกว่าลอยกว่าก็จริงครับแต่ยังแข้งซ้ายนั้นยังคลำเป้าไม่เจอแล้วครับ ในขณะที่มารีลัวนั้นเริ่มที่จะจับจังหวะคู่ชกได้หมดยกที่หนึ่งครับ ดูกับจังหวะดึงของแกแม่ แต่หลุดแล้วพยายามจะถีบแล้วครับนี่ครับวางซ้ายแล้วทิ้งน้ำหมัดซ้าย ขยับวางแข้งซ้ายครับมารีลัวเป็นมวยขวานะครับวงในนี่ พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายครับชบาไพรเจอเข่าซ้ายแล้วปักด้วยศอกของมารีลัวครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าอยู่ในช่วง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ แฟนมวยก็ยังไม่หนี พี่เลี้ยงนี่ <laughs> กว่าจะได้ลงครับ <laughs> ติวเข้มเหลือเกิน
แล้วครับยกที่สองครับ มาลีลัวจากฝรั่งเศส ชบาไพรจากสุราษฎร์ธานีสายมาขวาไปครับมาลีลัวเดินหน้าแล้วครับขยับเกี่ยวแล้วทิ้งด้วยหมัด พยายามจะลุยแล้วครับ
ถือว่าความมุ่งมั่นแกสูงนะครับ มานี่ครับโยกขยับครับพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับ อืมทางด้านชบาไพรนี่ โอ้ซ้ายยังไม่ออกครับ
พยายามจะทิ้งลงมาซ้ายแล้วเตะซ้ายนะครับชบาไพรแต่ยังไม่เข้าเป้าครับเอาแล้วครับมาลีลัวขวางหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาครับ
อืม เดี๋ยวกาดซ้ายเดี๋ยวกาดขวาครับ ชบาไพร อืมอ่ะ กรรมการก็พยายามจะเร่งเกมนะพีไลวันกาญจนะ
อืม นี่ครับดูครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของแกนี่ยังไม่เข้าเป้าเลยครับเพราะมารีลัวนี่ประเภทเข้าเร็วออกเร็วครับ อืม แล้วเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเอาแล้วก็วางซ้ายได้บ้างแล้วครับชบาไพร มารีลัวถีบยังไม่โดนครับจังหวะล็อกในชบาไพรพยายามจะเสียบด้วยซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้
แฟนมวยนี่เชียร์กันสนุกเลยครับ <laughs> เชียร์ยังกับเชียร์คอนเสิร์ตเลยครับโอ้โห อ่า อ่า
อืมเกี่ยวได้ครับ มาริลัวเบียดเข้ามาอืมชบาไพรพยายามจะตั้งกำแพงแล้ว แม่พอหลังพิงเชือกเกี่ยวเชือกนี่กรรมการเตือนทันทีแล้วครับ
อ่าพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายครับ อืม
ยังอาศัยลูกขยันแล้วครับมาริลัวหมดยกที่สอง ดูภาพช้าครับจังหวะวางซ้ายแม่เล่นของสูงเลยครับหันมาเจอแข้งขวาของมาริลัว วงในมาริลัวขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายใส่ลูกขยันแล้วครับเสียบด้วยขวา อ่าแล้วขาไปลอดเชือกนะครับกรรมการต้องแยกเลยครับ นี่ครับจังหวะจิ้มหมัดพยายามจะปักด้วยศอกซ้ายคืนเจอแข้งขวาแล้วครับ ลูกขยันนั้นอยู่ที่นักชกจากฝรั่งเศสแล้วครับ
<laughs> เอาละครับมาดูกันที่อันสามครับครึ่งทางครับ โอ้โหครับนี่สตาฟพี่เลี้ยงนี่ติวเข้มเหลือเกินครับ อืม
ยังก็จะต่อยเองเลยนะครับ
<laughs>
อ่ะยกที่สามก็ว่าต่อมาริลัวเดินหน้ามาชบาไพรพยายามจะดักด้วยศอกซ้ายครับ มาริลัวไม่สนแล้วครับขาสูงสูงขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา วงในพยายามจะยัดด้วยเข่าซ้ายและตั้งกำแพงคาไว้ครับแล้วปักด้วยศอกซ้ายแต่เจอเข่าขวาของมาริลัว
อืมอ่าแล้วครับต้นยกมานี่ ก็ทำได้ดีนะครับชบาไพรครับ อืม มาริลัวนี่ไล่ต้อน
ชบาไพวางซ้ายมาริลัวโอ้โหแกเกี่ยวเชือกโหนขึ้นไปเลยครับ กรรมการต้องเตือนอีกแล้วครับครั้งที่สอง อืม ขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วขวางหน้าตั้งกำแพงขาไว้เลยครับ เจอเข่าแกตีทั้งทั้งที่มีกำแพงคาแล้วครับอาศัยลูกขยันแล้วครับมาริลัว
อืม แหมเธอจะคายังไงฉันไม่สนครับดูครับ อืม
ขยับทีบ
อ่า คือพยายามอาศัยความฟิตของร่างกายแหละครับนี่ครับอืม อ่า
โอ้โห เอาแล้วครับเสียบซ้ายเสียบขวาตีด้วยขวา ตีด้วยขวา ตีด้วยขวาครับ อีกฝ่ายหนึ่งกันอีกฝ่ายหนึ่งตีครับ
อืมกันอย่างเดียวไม่มีคะแนนนะพี่โอ๊ตนะ
โอ้โห
อืมต้อง อ่าต้องเสียบสู้ครับ อืม อืมคราวนี้กรรมการยกสองมือเลย
มาริลัวเบียดเข้าหาแล้วครับ ขวางหน้าตีด้วยขวา แกกันอย่างเดียวครับชบาไพเจอศอกซ้ายของมาริลัวมาริลัวเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวา ดูกับเวลามานี่แกมาเป็นชุดแล้วครับ ในขณะที่ชบาไพนั้นมัวแต่กันครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับพยายามต้นยกนี่ครับนี่ศอกซ้ายครับ หลังจากนั้นนี่แม่พยายามจะคาพยายามจะกัน อืม แม่
แกน่าไปเป็นช่างตัดผมนะครับชบาไพ
น่าจะเป็นช่างตัดผมแล้วพี่อ้นนะ
<laughs> กันดีเหลือเกินครับ โอ้โห ดูกับกันกันแล้ววนเชือกไว้แต่เจอกับขวาเจอกับซ้ายครับ แม่มาริลัวแกไม่สนแล้วครับแกซอยไปเรื่อยครับ
แม่แต่แต่ถ้าช่างตัดผมนั้นถ้ากันกันดีต้องซอยดีด้วยครับ
อ๋อซอยดี
<laughs> โอ้ยนี่แม่ พูด
เออนี่กันอย่างเดียว
อืม
เออ รูปร่างนี่โอ้โหต้องบอกว่าน่ากลัวแล้วครับชบาไพรเนี่ย เป็นมวยที่รูปร่างดีมากๆนะครับสูงยาว แต่แกคิดเยอะไปหน่อย
ต้องไปเสริมแกร่ง
เอา เอาเรื่องเอาเรื่องทางบ้านมาคิดบนเวที
อ่าคือคือถ้าแกเสริมแกร่งได้วันไหนนะพี่อ้นนะ
เออ
น่ากลัววันนั้น
อ่า เสริมแกร่งด้วยเสริมใจด้วยนะครับกล้าออกอาวุธด้วย
อืม อ่าความแกร่ง
เออ เอาละครับยกที่สี่ครับ มารีลัวยังคงเดินหน้าต่อ ดูกับกันอีกแล้วครับ กันแล้วเอาแขนกดเชือกไว้เลยครับ
อืม อ่า
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายตบด้วยฮุกขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายแล้ววางแข้งมารีลัวจิ้มด้วยหมัดขวาแล้วครับ แล้ววงในกันไว้ พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายครับ
นี่ครับ อ่าจังหวะต้นยกเข้ามาแกจะทำดี อืม นี่ครับอืมพยายามจะดักด้วยศอกครับ แต่ว่าแม่มารีลัว ไม่สนครับอืม โอ้โหครับ
โอ้แล้วแกถอดออกมาแล้วเสียบนี่ ทำได้ดีครับ
นี่คือสาย นี่นี่คือสายตื้อครับอืมส่วนกรรมการบอกแม่
อือ
เธอจะกันไปถึงไหน
<laughs> โอ้โหดูครับ ตีด้วยซ้ายครับ
ไอ้นี่ถ้าเป็นผู้ชายมาตื้อแบบนี้นี่
อืม
สาวๆคงใจอ่อนนะครับ
โอ้โหดูครับมารีลัว
นี่ประเภทเช้าถึงเย็นถึงอ่ะ
อือหือ แม่แล้วชบาไปแก กันจริงๆครับแม่จอมกันเลยครับ วางซ้ายเจอหมัดขวาสวนครับสวนด้วยหมัดขวาอีกแล้วครับ อ่า
อืม
พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเลยครับ
อ่า นี่นะครับอืมเวลาเนี่ยโอ้โหครับ
โอ้โห โอ้โห ตีด้วยซ้าย
แม่
แกไม่สนนะ
แม่นี่ครับไม่ต้องคิดมากครับ
อืม คุณจะกันยังไงไม่รู้ครับตีทั้งทั้งที่กันอยู่
ส่วนส่วน ส่วนชบาภัยแกก็ไม่คิดมากครับแม่กรรมการจะบ่นยังไงฉันก็ไม่สนเหมือนกันอือหือ
<laughs>
โอ้
ดูครับหมัดขวาพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายแล้วครับแต่ มาลีลัวไม่สนครับล็อกในได้ตีตีเสียบ
อ่าแล้วครับแม่เขาบอกว่าเกาะติดคิดตังแล้ว
โอ้โห อือหือ
พยายามจะคืนด้วยศอกครับ
อือหือ
อ่อนระหวยโรยแรงครับกลับเข้ามุม
ดูจังหวะวางซ้ายครับ พยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้แต่แกถอดออกมานะครับ ถอดออกมาแล้วอือหือ ดูครับจังหวะถอดแล้วแกเสียบเลยครับมารีลัว อือหือ อ่า แล้วมีหมัดเสริมนะครับระยะประชิดแล้วนี่ครับจังหวะเด้งด้วยเข่าขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ อ่า ยกสุดท้ายครับ พยายามจะ เน้นที่แข้งซ้ายแล้วครับชบาไพรอย่างที่เอฟบอกครับต้นยกนี่ หัวน้ำ
แม่แกหัวน้ำแกจะทำดี แต่วันนี้ครับ สายตื้อครับ สายตื้อ
โอ้โหตัวเล็กแต่กดตัวใหญ่มาเสียบครับ
ต้องบอกว่านี่คือสายตื้อตัวจริงครับ ประเภทเช้าถึงเย็นถึงครับไม่ใจอ่อนบ้างให้รู้ไป
โอ้โห ดูครับระวังบนนี่แกเสียบล่างระวังล่างนี่แกมีศอกมีหมัดบนครับ
แกดูว่าว่างตรงไหนแกใส่ตรงนั้นแหละครับ
ขยับเข้ามาโอ้โหเจอหมัดขวาของมาริลัว ตีด้วยขวาตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย โอ้พอได้จังหวะนี่แกมาเป็นชุดเลยครับ
กันได้กันไปครับ ส่วนทางด้านชบาไพรบอกว่าเมื่อไรเธอจะหยุดสักทีครับ เดินจริงๆ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ โอ้แล้วเจอฮุกซ้ายของมาริลัวมาริลัวปักด้วยศอกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
นี่พยายามจะจิ้มด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับ อืม โอ้โหครับ
โอ้แต่แกตื้ออย่างที่เอฟบอกครับดู
อืม อ่าตีได้ไม่ได้ก็ตีไปเรื่อยครับ
ชบาไพรนี่ถ้าเอาเชือกออกนี่แกต่อยไม่เป็นเลยครับ
โอ้ถ้าเอาเชือกออกแกกลับถึงสุราษฎร์แล้วพี่อ้นแม่
โอ้โห ยังเดินต่อครับมาริลัว ดูครับ นักชกจากฝรั่งเศสทีขวา อยู่ในช่วงปลายยกนี่เพลากันบุกลงมาบ้างนะครับ แล้วก็ครบห้ายกครับ
นี่ผมชอบภาพแบบนี้ครับพี่อ้น ตอนจบ
หาไม่ได้ในกีฬาประเภทอื่นนะครับ
ก็คือการเคารพการ respect ครับซึ่งกันและกันครับให้เกียรติ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ดูกับจังหวะเหน็บด้วยเข่าขวาและเสียบด้วยเข่าซ้ายของมาริลัว พยายามจะตบด้วยฮุกขวาครับเจอหมัดขวาของมาริลัวนั้นหน้าสะบัดเลยครับชบาไพร
Ladies and gentlemen, after five round in session, under referee Pricha Chankit, Wuttipat Chumkhun and Wanyut Rampun give the same score. Give the winner forty-nine and lose forty-seven. The winner by unanimous decision of the winner, Red Corner, Marilua Ma. Alright, congratulations again for the winner.